สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สีหน้าเรื่องเพื่องหมอคิดนักแม่บ่ให้อาผัว เบิดสะโลมสองทงเป็นหนี้หกร้อยบาท
แม่น
อีลีติสีพังพังแม่มึงว่า บาทมึงบาทมึงดำหน้าเลยโทรมาหาอีซีเด้อว่าซั่น เมื่อให้มารับจ้างเอาเจ้าผัดสีดำสองเถาติ ป้า <laughs> อิ๊ว พี่น้องพูดหวานกันพี่น้อง อืม มันเป็นละจากสงสารลูกลูกไป ลูก โผพี่น้องโผโผอยู่โผ ไปย่างย่าง สงสารลูกว่าสันสิขายสิขายเฮือนสิขายเฮือนขายงัวขายเดินว่าสันซื้อรถใหญ่ให้ลูกขี่ว่าลูกหล่อมันจังบ่ได้แอดว่าสันบัดพ่อก็แม่ได้สนะ สิปลุกตูบอยู่ป่ะ น้องสีเป็นหนี้ใส่สโลมเบิดซองปุกพี่น้องเอ้ย นั่งนั่งคุยผู้บ่าวหลายจนจ่อยจนจ้องคุยผู้บ่าวหากบ่ได้กินจักเถื่อ
โอ้ยได้กินบ่ได้อย่างนี้ก็ได้กินแหละ
จังจังไดก็ได้กิน
เออจะเอาทำได
ไปเอาลงมาแม่จิรอนะ
เอาใช้ของบ่
ใส่ของหรือใส่หยัง ใส่แยงของพอจากใส่เพราะว่าเผื่อเฮาสิได้มาอีก
พี่น้อง
มึงเมื่อมึงก็แหวเอา เฮ็ดหยังทอนงอกให้กันติ
เสื้ออะไรอันแค่ของน้อยใหญ่นะ
หวานแววกันเลยพี่น้องเอ้ย
ของฉันเอาแค่แยงเอาของแค่แยงเมื่อแบบนั้น
คู่บ่าวสาวสองพันปีสองหรือสามปี
สอง
สอง
แล้วที่ออกรถง่ายเธอมันจังห่มไปใช้มันก็จังขาว
อื
มันจะผิวมันจะสีดี
อืม
อันนี้ผัวก็สิแต่งให้พ่อ
โจสิแต่งอะลูกเคย โย ธรรมดา
มันก็สิอยู่หวนให้มันไปเที่ยว
อืม
ผัวมันบาดนี่นะ
อืมนางพูดประชดค่ะท่านผู้ชม
ส่วนลูกสาว
ส่วนลูกสาวเป็นอะไรแท้
ลูกสาวดีใจไหมซื้อให้อลี
อืมแล้วเบิ่งจนนั่น หน้าเรื่องเพื่องหมอกเบิดสะโลมซองทงยังบดฝืนอยู่ หน้าเรื่องแห้งอยู่เลยจ้อยมันนอนดึก
จนมัน
เฮ้ยไม่ได้มาเกลือแต่ยุ่งอยู่นี่เงาคามนี่
โผเกลือแต่ยุงระวังเด้อลูกไข่ยุงเด้อไข่เลือดออกเด้อ
เกลือยุ่งนี่เงาคามซ้ำที เออกินสีแจ้ง ขึ้นได้ก็ได้ นี่นอนนี่น้ำเกลือยุ่ง
เมื่อวานนี่นะเพราะว่าสิอัน อัน <laughs> ปะเฒ่ายุว่าลงไว้บ่ค่ะ
ไป
ปะเฒ่ายุก็ว่าตาเราบ่เห็นหงเนาะ
เขาอยู่ใส่
เขาอันนี้นี่เงินไปเขาอันน้ำม่อมนี่ ยุงกินอัน อันป้อนข้าวป้อนหยังหานะชาวกองว่า
อืม
แล้วเชลอาตัวน่ะมาให้พ้นพ้นเพราะว่า <laughs> บ่จังได พ้นอยู่กับหม่อมก็หิวข้าว
อืม
ว่านนี่
จับใจ
สิฮุบจิหล่อเมื่อบัดนี้ เก็บอันจับใส่รถเป็นใบตองบ่คือเอาออก
เอาไป เดี๋ยวก่อน
ปูลาปูลิตาลาตูลาตู
เมื่อเขาไปเพื่อจะได้แบ่งกันอีก
อาจิรอกันน่ะ
โอม
เมื่อไรกัน เจ้ากระหนับออกแล้วนับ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 ออกเรื่องในของก็เป็นต้องห้าวนับหารกันแหละ
ผู้หนึ่งก็เอาร้อย
กูละเก้าสิบเฮ้ย
เออ
สองเก้าสิบแปด
อ่ะก็ร้อยร้อยเก้าสิบ
เลยเออแล้วก็คิด
ร้อยเก้าสิบผู้หนึ่งก็เอาร้อยหนึ่งผู้หนึ่งก็เอาเก้าสิบ
ผู้ละ กับผู้ละเก้าสิบ
บ่ยังสิกับผู้เก้าสิบห้า
ผู้เก้าสิบห้าเออผู้
คนละเก้าสิบห้าอืม
ผู้เก้าสิบห้ากันเออ
เก้าสิบห้าโต
เจ้ากระจกออกมันจะมันจะบริเทศเด้
แม่นแล้ว
อืม
เจ้ากระจกออกเก้าสิบห้า
อืม
กูก็เอาเงินซื้อคือกันได้กูไม่ได้เอาขี่ซื้อได้อีเส
มันก็บ่ได้เนาะไอ้ใดเนาะ
อืม
ยัง
ป้า
ปาดเถอะ โพโพ
จีหล่อร้อยเก้าสิบโตพี่น้อง ได้อาหารแรงแล้วมื้อนี้
บ่บ่บ่ต้องหาไก่
อืม
อืม
แถมกูยังหายเต็มอีกต่างหาก ที่รอบุคคลสองร้อย
ให้เต็มอะ
หาว่าไม่มัน
กะหาว่าเลยเนาะว่าความจริงมึงนั่นแหละว่าสิโก ว้าย
อย่าไปนอนเกลือยุงเลยเด้อ
ใช้บริการยงนะ
อย่ามาว่าพ่อเผาลูกอยู่
พอพอลงน้อยหนึ่งให้มันอ้วนขึ้นกว่านี้ให้มันขาวขึ้นตะกี้ตะกี้เนี่ยกำลังงามอ่องล่อง
ผ่อนลงหน่อยหนึ่ง เอาเอาเอาอ้าพี่ไอ้ออกมาเลยฮัน
เฮ้ย
มาลาดซอยนะ
ตอนไหนสีงามเลยเนาะ
โอ้ยกะขาวกะงามอะไรตอน
เดี๋ยวนี้มันอยากจ่อยลงหน่อยหนึ่งมาเลย จ่อยลงร้ายเต๋อหมดเลย
อืมพี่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 ทั้งขางพี่ อืม
มันหลายกินไม่ได้
หาเงิน หาเงินพอได้ซื้อน้ำมันซะห้าวนาขัวแล้วก็จ้ำเจียวพริกดิบพี่ไอ้
เรากิน กินเรามันหลายกินไม่ได้
แล้วก็ใบประกอบห่อแล้วก็ผัก
มันมัน
ผักคาดห่อ
มันแห้งอยู่บ่ฮะ
เอ้ย
มันมันแล้วนะบริยานมันมัน
เดี๋ยวให้มาใส่น้ำมันพืช
อืมให้จังบ่ได้เปลืองน้ำมันเวลาขัว
ห้ามบริษัทน้ำมันจะเสียได้ตัว
ผู้นึงคิดตัวอิ่ม
ใช่ได้อกู
มัน
เอาจ่ายล่ามึงมีบ่ อืมเมื่อจังเอาเงินหน่อยอยู่เฮือน มึงดูขึ้นไปหัวเฮ้อเฮ้ออีกแล้วมึงดูเว้าบ่ทันสุด ไปหัวกับโทรศัพท์นะ
อืม
ร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยหกสิบบาท อย่าไปค่ะเขาจะหัวเลย
ผู้นี่สวมหัวเนาะ
สั่นของแล้วมึงเอานะอีซุยเด้อผัวอีซุยจะเมื่อเด้อ
เออของนะจะมาต่อเรือน
อืม
ตอนนี้มีอันใส่
ยังทุกหน้าอีกนะฮันเดชนะ จนนี่นะเอาไปซื้อน้ำมันเด้อของ
หันมาสิหันมาพี่หันมาพี่หันมา โอเค
นะตู้
อายุไปเด้อ
เงินขายกิโลฮะก็ได้ที่นี่เด้อควรทงเลย
ว้า ดีใจวะนี่นะ ป้าพี่น้องดีใจได้อหั่นน่ะ
อ้าวหลายนะ
ยิ้มยิ้มแฉ่งเลย
มันตัวใหญ่นะกรึบๆเจ๊เอ้ย
อ่าจิหลอดตัวใหญ่แต่คู่ทางใดไป
เนี่ยลุงนอนหน้า
เออ
หากเรื่องแข้งนี่จึงกันเนาะเถา
โอ้ย
กินเด้อ
แข็งจนมืออยากด้านผู้ใดเฮ็ดได้ได้ <coughs> ไปลูกว่าเราอยู่ระยะ
ถือซ่าได้พี่น้องเอ้ยว่าวนะกันเองนี่นะบ่บ่
อะ
แมน
บ่
น่าน่าน่าปั่นกันเลยน่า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 
บ่ไปแล้วสิฮักไว้ค่ะนี่นี่
เอาเจ้า
นี่แต่หนีตายเลยเนาะ
ตัวนี้พี่น้องเอ้ยกันว่าค่าสโลมก็หกร้อยบาท
หมูหมูหมูใส่นะพ่อหกร้อยซองทงนะย้ายไปใส่หกร้อยพี่น้อง
โพดดีหลอ โอ้
ไปใส่ให้ลูก
แค่แค่เขาลาย
เสียมเพิ่น คือสิขาวหนาใหญ่กุ้งด้วย
เงินลาย
โอ้ขาวอลี
อืม
คามือก็ลาย
บ่ซับหน่อไม้มันบ่สัวๆบ่เถาไอ้นะ
ป้าคักอลีพี่น้องเอ้ย
อ้าเธอคือขาวเธอเจ๊ จะลองสัตว์มั้งไหม
โอ้พี่น้อง ขาวขาวขาว
คักคักคักนั่นนี่
อืม ไปบ่เมื่อไรไปมาเคาะเลยบ่
อืม
มันเมื่อไรคือบักข้อแล้วมันบ่ได้เอามาเลย
ถึงแท้นะอีซีนั่นพร้อมเอามาได้
บัดหมูเอามาเดี๋ยวไปโอ้ไปซื้อฮอตดอกอ้อยกูได้กิน
โพน คนสิมาพี่น้องมันมาซะนี่ เผา
โอ้
<laughs> เผาอีก
ค่ะ บ่เพียงแต่เผาเขาสิจูดมึงแหละเด้
เขาสิจูดมึงพูดแล้ว
มึงอย่าเล่า
เมื่อกี้รถลูกชายมาพี่น้องพอเพิ่นเอารถเมื่อถิ่มพีอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง
กูเป็นเอื้อยมึงได้อีนี่
พี่น้องเพิ่น
กูได้เป็นเอื้อยมึง
เสีย ไปมือพ่อกันอยู่เฮือน
สบายดีพี่น้อง
เมื่อไรมึงเมื่อไรมึงเมื่อแหววเด้อของอยู่เฮือนช่วยเด้อ
เฮ้ยจีไปเขาเมื่อน้ำกันไปป้ามาข้ออีกป่ะ
เอา
จี ข้ออีหน้าปะเตะไปเมื่อน้ำกันเมื่อเหรียญป่ะ เออ
มัน
ตั้งเมื่อเอากับของเลยป่ะ เฮ้ยนึกว่าเฮ้ยเสียว
มึงอยา
อยากเอื้อยเป็นเสี่ยวอะไรมัน
กลัว
ว้าวโดดเพื่อนเลยว่าเรื่องไป
อีจีดอเรือน
สารเลว
ไปพี่น้องมานับที่เราอยู่เฮือนเอาต่อ
ยัง
อะไร
ว่าว่าอะไรสารเลว โดดเพื่อนไม่ได้หรอกขาหักขาขาด
มุดลูกมึงสิมุดลูกมึงสิรู้อยู่ดอก
เคยเห็น ไปชี้ส่องมาเด้อ
โดดจิตโลด
ว่าเรื่องไปบ่เฮ้ยบ่เมื่อโดด
คันเรื่องไปน่ะพี่น้องที่หนึ่งผู้
ตายแล้ว เพราะใส่ใส่โถมันเนี่ย
สิไปหาลูกเคยให้เจ้ามันว่า <coughs> มาฮอดเหินแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนก็ใส่น้องซีคือเก่า
นับเลยเหรอนะ
ทิมลง
อืม
นับเป็นคู่บ่
พ้นชนะนั้นอ่ะ
สาม
เอาต้นเอาต้นตุยๆหน่อยเด้อ อย่าไปถิ่มแต่ต้นตุยไว้ให้อีปุ่งได้
ส่วนร้านมีแต่ตัวตุ๋ยมันเตะขึ้นมาทางหนา
สำบายดีพี่น้อง
มาแต่ปงศพพี่น้องเพิ่นอีหลาจะไปที่ปลาลุงนะแม่
หก เจ็ด
เสียเจ้าก็เห็น
พีนะคะ
ฟรี
แปด
บ่ทันได้ตายฟรีเลย
เก้า
แล้วก็สู้เฮาสิไปต่อได้พี่น้องบ่ได้บ่ได้อยู่ได้นับที่แล้วแล้วก็ไปต่อ
เอ็ด สอง สาม
หยัง มัดบ่
สี่
เอาไปเล่นคุยมาแล้วบัด <laughs> ค่อนแขวแล้วเนาะ
แปดเก้า มันเป็นตะหึนเลย
นับมันห่อเด้อนับมันห่อเด้อ
เก้า แบบบักลุยผัดผู้ดังมาจนดังเลิศ
ซาวมึงนับเป็นครูป่ะสิ
อืม
อืมซาว
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
อ่าห่อนขนาดพ้นสิมาไปแล้วเนาะแล้วจังไปล่าอยู่ต่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะสิไปใส่ต่อจังรอเบิ่งสุดท้าย
ยายต้านหาย
หลังจากที่ปั้นจิหล่อกันแล้วพี่น้องเอ้ยมาบุกต้นมะขอบ้านน้องแต่
ยังจะคุณจะคุณจิโร่ติเฮ้ย
ไปซื้อน้ำยายแปร
ครับสบายดีพี่น้อง
มาอ่าส่วนในเกาเหลามานำอีกพี่น้องเกาเหลาไปแทะศพหากมา
แหม่มันบ่ไปเนาะ
บ่แม่นไปปลงศพบ้านพอบ้านพอดีแท็กพี่น้อง
บ้านพอดีแท็กบ้านพอเสี่ยวนะ
แต่ว่าเมียแล้วน่ะเป็นเป็นญาติทางบ้านน้องแตะเนาะเป็นคนบ้านน้องแตะแต่ว่าไปเอาโพนนสพูพี่น้องเอ้ย
แม่
แต่บ้านนนสพูผู้ตายน่ะพี่น้องพอดีแท็กอย่าเฮ็ด โอ้ย
สองสามศพ
อืมทางใดเนี่ยเฮ้ย
อัน อันยังว่า บ้านน้องเคียนน่ะเฮ้ย
อืม
อันเมื่อวานนี่เนาะที่เฮากายมาน่ะตายศพหนึ่ง
อืมอืมอืม อืม
มื้อนี้ตายอีกศพหนึ่ง
เอ้าอีหลีเด้อเฮ้ย
บ้านเบาใจนั่น
เอ้าบ้านบักใจตายสองศพผู้
เออสองศพมื้อ
ผู้หญิงผู้ชายเฮ้ย
จักนำบ่ได้ถามเขาเจ้าแต่เมื่อวานนี่น่ะผู้หญิงสิ
โอ
แล้วก็จะเอาลงมื้อ้นี้เนาะ
ยอืมอืมอืม
แล้วก็ตายทับอีกศพหนึ่ง
อืม
เขาเจ้าอันเจ้าของลงศพเขาเจ้าว่า
อืมอืม
อันเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ทันเลยเมื่อเขาเจ้าว่า
แต่เฮาน่ะบ่ได้เมื่อพี่น้องพอดีแท็ก
สิไปเอาศพลงอีกอีก อะไรก็สิมาเอาศพมาใส่คนอีกเขาเจ้าว่าตายตายซ้ำตายซ้ำแต่ยังซ่อมใจอีกสอง
อืม โอ้ย เอ้า
บัด
บ้านน้องเขียนน่ะ
เออ
หัว
อันเจ้าของลงศพว่า
สิโพดแท้
เพราะว่ายืนนั่นว่าว่าเขาเจ้าเขาเจ้าก็อยู่คุ้มเลยนะเฮ้ย
อ๋อแบบบ้านเฮาได้บ่
เออเขาเจ้าก็อยู่คุ้ม
ฮือฮือพวกนะ คนละคณะ
คนละคนละคน
อ๋ออืมอืมอืม
ของบ้านหัวม่วง
อันนี้มาคอบักบักอ่า
ขอ
บักเคาะอยู่บ้านน้องแตะพี่น้องเอ้ย
เขาเขาได้บ่เขา
ใกล้ๆกับเพื่อนอีกเก้าเราเนี่ยพี่น้อง
แม่นตรงขามเพื่อน
แต่หาไผสิขึ้นให้ก็บ่ได้บัด
หน้าป้าเลยพี่น้องที่พระเจ้าน้ำหน้านะ
บ่ถ้าขึ้นไปถ้ามีมาหันเกาะน่ะได้เกาเรา
ให้จะขึ้นเชียว
กูสิขึ้นถ้ามีมาหันเกาะน่ะ เกาะมาแล้วก็หักเอา มันพอบ่มีมาหันเกาะ โดกโดกพี่น้องเด้อ
จะพากันนั่งถ่ายยัง
เด้อพี่น้องเฮ้ยบ่มาเคาะนะพี่น้องเห็นอยู่บ่นั่นๆๆๆโคตรดกเลย
ใครอยู่เพื่อนบ่
สิหาทางขึ้นก็เด้อพี่น้องบาดนี้
มันบ่อันนั้นเนาะเขาเจ้าเสียเบิ่งมันบ่จับจุด
พี่น้องเอ้ยเฮาว่าสิขึ้นผลสุดท้ายขึ้นบ่ได้ยันแตน
อืมมันบ่ได้
โทรให้บ่าวใจมาพี่น้องผู้มันขึ้นอยู่เทิงผู้ จับดีๆเด้อ เกิดมันแตนตอนเบ้าตาว่าซั่นได้ยินว่าสามศพศพที่สี่น่ะข่อยนี่ไม่เฒ่าว่าซั่น <laughs> เกือบมันเว้าเว้าเว้าพ่วมสุดแล้วแตนสิตอดเกือบมันศพที่สี่อะดิ <laughs> บ้านพอที่แท็กศพหนึ่งน้องเขียนสองศพว่าซั่นศพ อีกสองศพกำลังซ้อมใจอยู่ซั่นบ่ได้แซงเขาเจ้าเด้อนี่เขาเจ้าเว้าเอง
อืมเขาจะว่า
อืมเขาเจ้าว่า
เขาก็เขาก็นี่จะเขาจะนอก
คือบ้านเฮาเลยเนาะเนาะใต้ติดใต้เต่าเนาะ
แม่ ได้นำไปนี่
จับดีๆเด้อ
ก็
ต้นข้อก็บ่ได้ใหญ่ไปได้เนาะคือดกแท้ๆเนาะเฮ้ยเนาะ
เบิ่งมันช่วงที่เป็นหมาขึ้นบ้วง
เออ
เบิ่งเพราะว่าเนาะ
คันขึ้นก็ได้อยู่พี่น้องแต่เฮาโตนักเด้เฮาโตนักเฮาย่านหงามันหัก
สีสีมาเก็บสี
สีเอ้ยสีมาเอ้ยมา <coughs> ธงนี่ก็เจ้าดำเนาะพี่น้องในคลิปเฮาไปแล้วนี่เนาะดำก่อนหมู่เนาะก็เรา
แม่นปีนี้ก็ก่อนหมู่
ปีนี้ก็ก่อนหมู่อีกนะเขาจ้างคนคือกันไอ้ตรงขามคนละภาคทางก็คือนี่กับเราพี่น้องเอ้ย
เจ้เอ้ย
เราไปจ้าหา
สั่งเสียเลยพี่น้องศพที่สี่อีซีกับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่นะนี่สิบ่ให้แม่มันว่าประสดในได้ผูกว่าโทรศัพท์นะเบิดมื้อเบิดคืนเบิดเว้น
มึงว่าก็ไผสิ
ใส่สโลมเบิดใส่เฮ้ยใส่สโลมเบิดซองปุกนั่นปิ้นหนีค่าหกร้อยบาท
บ่ บ่ก็ผู้บ่าวบ่
อืมเจอได้เลยสะ
ตายผู้บ่าวบ่มีเวียกมีงาน
อืมที่จ่ายเขาเห็นยังเนาะหน้าก็บ่ได้ดำเขาก็บ่มีเวียกอื้อนั่งร่วมกัน
ก็นั่งร่มกันนะ แต่โทรศัพท์กับลูกว่าใหม่หัวมันกลายเป็นเมซี่หัวโหลนมาเลย
<coughs>
พวกก็สิไปนั่งถ่ายคลิปเอามัน
อีเกาเล่านะไปถิ่มศพพี่น้องเอ้ยศพนะกึ่งดึงอยู่เนาะคนยังอ้วนๆเนาะก็เรา
แม่นแบบว่าคนยังอ้วนๆ
อันอายุเท่าไรเฮ้ย
ห้าสิบอยู่บ่ฮอดอยู่บ่ฮอดดอก
เขาเว้ากัน ฮอดอยู่ แม่นบ่เฮ้ย
ว่าห้าสิบแล้วก็บ่ได้เฒ่าเด้แล้วก็กำลังสร้างครอบสร้างครัวเนาะ
เมียเราก็ยังงามอยู่
เมียเราก็ยังงาม
อืม
เมียแต่แบบว่าเขาเจ้าก็รอลุ้นเบิ่งนะเขาเจ้าว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้องกันเนาะว่าเมียสิเอาผัวใหม่บ่
อืม
ขาเราอันซี้ขึ้นมือแข้งขาซี้ขึ้น
สิอยู่
อืม
อืมเราไปซี้นะ
อืมอืมอืม
แข้งขาเราไปซี้
เผลอๆเราเฒ่าเราก็อยู่ไปนำลูกนำหลานไปเนาะ
เราคือสิบ่เอาดอกแบบเขาเจ้าแบบว่าผัวเฮ็ดผัวสร้างก็ดอกนะ
อืมอืม
บ่ได้แบบว่าผัวแบบว่า
บริเวณบริ
อีเลเกนัง
อืมผัวแบบว่าโอ้เฮ็ดแต่เวียกกินแต่ข้าว
อืม
แบบว่า
มันก็มักสุดหัวใจหั้นแหละเนาะ
อ่าแบบว่าผัวเดียวเมียเดียวเขาเจ้านะ
อืมเอ้ากูน่ะกูสั่งผัวกูคันข่อยตายก่อนนั่นเจ้าอย่าเอาเมียมาเฮือนเด้อหากเอาเอาน่ะเอาได้หากบ่ให้เอามาในเฮือน
เนาะ
บอกนะเฮ้ยบอกผัวผัวก็หัวยุ่มยุ่มอยู่ได้
<laughs>
มึงเอามาเบิ่งกูสิบ่เอาสุดตายเลยเว้ากันน่ะเว้าแล้วก็หัวยุ่มยุ่มได้ผัวน่ะก็ได้
เนาะ
อ่าอย่าเอามาเฮือนกู
ถ้านี่พัว
<laughs> คันกูตายนะ
พัวแต่ก่อนเนี่ยพัวมาเฮือนเลยค่ะ
<laughs> คันคันเจ้าตายน่ะข่อยเอามาได้
ได้
เพิ่นก็หัวแหละ
ได้
ถ้าตายก่อนมันเอามาบ่ได้ถ้าถ้าถ้ามัน
<coughs>
เมียว่ะ
ตายถ้าเอามาได้
ใจเอ้ย
อืม
เมียว่าคันผัวเมียผัวตายก่อนสิเอาเมียผัวมาเฮือน
คันคันเมียตายก่อนน่ะมึงไปเอาทางใหม่มึงอย่าเอามาเฮือน <laughs>
คันมันตายก่อนถ้าจะเอามาเฮือนค่ะ
อืม
<laughs>
<laughs>
เอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วเฮ้ย
จะปากมันสิโดดต้นคอตายอีหลีด่ะ <laughs> บ่บ่เอามาแล้วแล้วสันโธ่โดดตายซะเนาะบาดนี้
มึง
เอา
มึงเข้าใจ
ตกลงมันแซง
มึงน่ะบ่นั่นดอกว่าสิมึงกลัวมึงสิตายตอนนี้
<laughs>
<laughs> ตอนมึงเว้านี่แหละ
บ่ให้คนหลายอยู่เฮ้ย
หลาย
อื
คนน่ะหลายหลาย
ม อืมนายกลางบ้านบ่
เออในกลางบ้านขี่เข้าไปในหนึ่งก็ฮอด
โอ้ยมึงจมอิหยังเดี๋ยวนี้บ่
แต่บ่ตายยังบ่ห่วงมันว่ะจะว่าสิหาได้ลูกอวิทย์สิเอาผัวอีกผู้หนึ่งนี่มามามาอยู่เฮือนนะ
อืม อืมนอนนอนคนละข้างเพื่อน
ข้าวแข็งใจ
<coughs> ไอ้แข็งใจดำอืม
แล้วเราก็ตูดลงมาแล้วนี่
สูลงมาหล่นน้ำหนัก
อีกห้าวอีกขั้นเขียวเด้ดูที่พี่น้องมาราคาตัวเจ๊ปัญหา
ว้าย
ว้ายกูว่าอยู่หูตุบตุ
ไปไหนตาหู
เต่าหู
พอคบมันเมื่อคืนมันก็สิตาย
อืมมาแม่น้องอาเตะพี่น้องเดี๋ยวผู้เจ้ามันนอนอ่างลางอยู่ลาเลยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าไอ้เกาเหลาสิลงมานำหลังน้องซีก็ไปบ้านน้องดำข้าวหนึ่งว่าซั่นเอ้ยขอบคุณทุกๆท่านเด้อตั้งใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้าสิขึ้นบ่ข้อก็บ่ได้ขึ้นสวัสดีพี่น้อง